อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้เราได้เข้ามาพบกันอีกแล้วนะคะ ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกัน สงบจิตสงบใจที่จะเข้ามานั่งฟังพระดำรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน สำหรับในเช้าวันนี้วันที่ 22 ธันวาคม พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงเข้ามาหาเราและพักสงบอยู่ในเราในขณะที่เจ้าใคร่ครวญถึงความยิ่งใหญ่และความอัศจรรย์ของการที่เราลงมาเกิดเป็นมนุษย์ จงอบอุ่นใจอยู่ในอ้อมแขนนิรันดร์ของเรา เราคือผู้เดียวที่เกิดโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ นี่เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของเจ้า แทนที่จะพยายามทำความเข้าใจโดยใช้ความรู้ของเจ้า จงเรียนรู้และเอาอย่างเรานักปราชญ์พวกเขาติดตามดาวอัศจรรย์ไปจนพบเรา และเมื่อพบเราแล้ว พวกเขาก็ก้มลงกราบนมัสการเราด้วยความถ่อมใจ การนมัสการและการสรรเสริญเราคือท่าทีที่ดีที่สุดในการตอบสนอง ต่อความอัศจรรย์ใจของเจ้าที่มีต่อเรา ลูกเอ๋ยจงร้องเพลงสรรเสริญนามอันบริสุทธิ์ของเรา จงมองมาที่เราด้วยความเทิดทูน คอยมองหาดวงดาวที่จะนำทางเจ้าในชีวิตนี้ และพร้อมที่จะติดตาม ไม่ว่าเราจะนำไปทางใด เราคือแสงอรุณเบื้องสูงที่จะนำเท้าของเจ้าไปในทางสันติสุข อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำมาระโกบทที่ 1 ข้อ 35 ในเวลาเช้ามืด พระองค์ทรงลุกขึ้นเสด็จออกไปยังที่สงบ และทรงอธิษฐานที่นั่น ยอห์นบทที่ 1 ข้อ 14 วาทะ พระวาทะทรงเกิดเป็นมนุษย์และทรงอยู่ท่ามกลางเรา เราเห็นพระสิริของพระองค์ คือพระสิริที่สมกับพระบุตรองค์เดียวของพระบิดา บริบูรณ์ด้วยพระคุณและความจริง มัทธิวบทที่2ข้อ9ถึงข้อ11พวกนักปราชญ์จึงไปตามรับสั่งและดาวซึ่งพวกเขาได้เห็นทางทิศตะวันออกนั้นได้นำ หน้าพวกเขาไปจนมาหยุดอยู่เหนือสถานที่ซึ่งพระกุมารอยู่นั้น เมื่อพวกนักปราชญ์ได้เห็นดาวนั้นแล้วก็มีความยินดียิ่งนักเมื่อเข้าไปในบ้านก็พบพระกุมารกับนาง มารีมารดาจึงก้มลง นมัสการพระกุมารนั้นแล้วเปิดหีบสมบัติของพวกเขาและถวายเครื่องบรรณาการแก่พระกุมารคือทองคำกำยานและมดยอบ ลูกาบทที่ 78 79โดยพระเมตตาของพระเจ้าของเราแสงอรุณจากเบื้องสูงจึงมาเยี่ยมเยียนเราส่องสว่างแก่คนทั้งหลายที่อยู่ในความมืดและในเงาของความมรณาเพื่อจะนำเท้าของเราไปในทางสันติสุขอาเมน คำ กล่าวประกาศ เพื่อชีวิตที่บริสุทธิ์ ข้าพเจ้าจะรักษาวิถีทางของข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ได้อย่างไรก็โดยปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าขอทรงเนรมิตสร้างใจสะอาดในข้าพเจ้าและขอทรงสร้างจิตใจหนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ ขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจดจากความชั่วของข้าพระองค์ขอทรงชำระข้าพระองค์จากบาปของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ได้ทำพันธสัญญากับในตาของตัวเองว่าจะไม่มองผู้อื่นด้วยใจกำหนัด ถ้าตาของข้าพระองค์เป็นเหตุให้ข้าพระองค์ทำบาปขอทรงควักมันออกและทิ้งไปเสียหลังจากที่ตัณหาฟักตัวขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดบาปและเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็ก่อให้เกิดความตาย ข้าพเจ้าหลีกหนีจากการล่วงประเวณีและข้าพเจ้าเลือกเอาชีวิตเพื่อข้าพเจ้าจะอยู่กับลูกหลานจะมีชีวิตอยู่ ร่างกายของข้าพเจ้าเป็นวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้สถิตในข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ใช่ตัวของข้าพเจ้าเองข้าแต่พระเจ้าขอทรงตรวจตาดูเถิดเพราะ ทรงทราบจิตใจ ของข้าพระองค์ขอทรงตรวจสอบและประจักษ์แจ้งความคิดของข้าพระองค์โปรดดูว่ามีสิ่งใดบ้างในตัวของข้าพระองค์ซึ่งไม่เป็นที่พอพระทัยและขอทรงนำข้าพระองค์ไปตามวิถีนิรันดร์ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซู ผู้ทรงฤทธิ์อาเมน พระบิดาเจ้าข้าลูกๆทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตาคอยตักเตือนสั่งสอนพวกลูกทุกคนในทุกๆวันพระองค์ทรงรักและห่วงใยพวกเราทุกคนพระองค์ทรงเป็น พระมหากษัตริย์ที่เหนือพระมหากษัตริย์ที่ได้เสด็จลงมา ประสูติเป็นบุตรของมนุษย์โดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้พระองค์นั้นได้ทรงมีฤทธานุภาพและมี ความอัศจรรย์ ในตัวของพระองค์ที่สามารถ ช่วยเหลือทุกคนให้พ้นบาปพ้นจากทุกข์พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงร้องเพลงสรรเสริญนามบริสุทธิ์ของเราจงมองมาที่เราด้วยความเทิดทูนคอยมองหาดวงดาวที่จะนำทางชีวิตนี้ พระองค์นั้นทรงแนะนำให้พวกเรานั้นรู้จักที่จะเดินไปกับพระองค์ที่พระองค์จะทรงพาเราไปลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ได้ทรงเมตตาต่อลูกและทุกคนตลอดมา ลูกจะเดินตามทางของพระองค์ขอพระองค์ได้ทรงโปรดเมตตารักษาโรคต่างๆที่ซ่อนเร้นอยู่ในร่างกายของลูกให้หมดไปขอแตะต้องลูกด้วยไฟของพระองค์ขอพระโลหิตของพระองค์ชำระลูกให้บริสุทธิ์ให้ลูกมีสันติสุขมีความรักของพระองค์บาปอันใดที่ในร่างกายของลูกที่พ่ายแพ้อยู่ ขอให้ลูกมีชัยชนะเหนือบาปนั้น ขอให้ลูกได้รับการเลี้ยงดูจากพระองค์ขอให้สิ่งที่ลูกทำไม่ว่าการงานต่างๆการรับใช้ต่างๆที่ลูกทำขอให้เกิดผลรุ่งเรืองมากขึ้นขอให้เกิดผลในสิ่งที่ดีมากขึ้นขอเลี้ยงดูและขอเลี้ยงดูลูกและครอบครองลูกทุกคนให้เกิดผลดีให้ รุ่งเรืองให้ลูกและครอบครัวพ้นจากมารร้ายสิ่งชั่วร้าย และคุณธรรมต่างๆ ขอชีวิตของลูกทุกคนอยู่ในการปกคุมของพระองค์ด้วยฤทธิเดชของพระองค์อยู่เสมอทุกวันเวลาและขอทรงนำลูกให้ทำตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่สั่งไว้ ที่ลูกจะทำขอบคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยาฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านนะคะ